สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในช่วงคุยเรื่องบอลกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เราจะไปคุยถึงอีกหนึ่งนักเตะที่มีกระแสร้อนแรงอย่างมาก ไม่แพ้สารัชไม่แพ้ตูเนส ไม่แพ้อดิศรพรหมรักนะครับ เขาคนนั้นก็คือดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตนะครับ อดีตกองหน้าชื่อดังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ปัจจุบันเขาอยู่กับยะโฮนะครับ ทีมยักษ์ใหญ่ในลีกมาเลเซีย คือในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่าทีมจากไทยลีกเนี่ยกำลังสนใจและพร้อมจะดึงดิโอโก้กลับมาเล่นไทยลีกนะครับ ซึ่งมีรายงานว่า 2 ทีมนั้นที่มีการพูดคุยกันจริงๆเนี่ยคือการท่าเรือกับ BG อันนี้มีรายงานออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันอ่ะไปเริ่มเลย คือดิโอโก้เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับ สัญญาของเขากำลังจะหมดกับยะโฮในช่วง ปีนี้แหละกำลังจะหมดและหลังจากย้ายจากบุรีรัมย์ไปนะครับ แล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมาเห็นในโลกโซเชียลเต็มเลยครับ คนเนี่ยไปแห่ตัดต่อภาพดิโอโก้ครับใส่เสื้อ BG มั่งใส่เสื้อการท่าเรือมั่ง ซึ่งเนียนมากแต่จริงๆครับภาพจริงๆของเขาเนี่ยคือยังคงอยู่กับยะโฮนะครับ ซึ่งมีรายงานมาว่ายะโฮเนี่ยก็เรียกดิโอโก้ไปคุยว่าจะเอายังไงต่อในช่วงนี้ เพราะว่าฟุตบอลลีกมาเลเซียเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาในช่วงเดือนกันยายน และเขาจะแข่งขันกันแบบจบลีกในเดือนนั้นเลย จะไม่มีเตะแบบเหย้าแบบเยือนจะเตะแบบนัดเดียวนะครับ ซึ่งทีมในลีกมาเลเซียก็ไม่ได้เยอะเท่าไทยลีกหรือลีกอื่นๆ เพราะฉะนั้นมันสามารถจบในเดือนกันยายนได้ เท่ากับว่าโอกาสที่ดิโอโก้จะกลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกในช่วงตลาดพิเศษรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าคงยากอยู่เพราะดิโอโก้น่าจะช่วยยะโฮจนจบลีก โอกาสที่เป็นไปได้มากสุดที่ดิโอโก้จะกลับมาไทยลีกถ้าวิเคราะห์กันนะครับ ก็คือตลาดไทยลีกที่เปิดในช่วงเลก 2 คือ 28 ธันวาคมถึง 10 มกราคม อันนี้ผมคิดว่าโอกาสเป็นไปได้มากๆเลยนะครับ และดิโอโก้เขาก็ มีรายงานว่าเขายืนยันว่าเขาอ่ะอยากกลับมาไทยจริง และน่าจะไม่ต่อสัญญา กับยะโฮออกไป ก็น่าถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนั้นดิโอโก้อยู่ช่วยยะโฮจนหมดสัญญา เขาก็จะกลายเป็นฟรีเอเย่นทีมจากไทยลีกก็ไปเจรจาเรื่องค่าเหนื่อยเรื่องอะไรต่างๆ ดึงมาตัวมาร่วมทีมได้ หรือมีอีก choice หนึ่งยะโฮตัดสินใจขายดิโอโก้ตอนนี้เลย ในช่วงที่ขาย แล้วยังได้เงินด้วย แต่ผมคิดว่ายะโฮอ่ะ เขาคงจะให้ดิโอโก้อยู่จนจบฤดูกาลและเขาน่าจะไปมองหานักเตะใหม่ที่น่าจะมีโปรไฟล์ดีกว่าดิโอโก้มานะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับยะโฮโหเป็นทีมที่เงินถุงเงินถัง ขณะที่ทีมที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่าดิโอโก้จะมาค้าแข้งตอนนี้ผมก็มองว่า มี BG กับการท่าเรือ อันนี้เป็น 2 ทีมที่ดิโอโก้มีโอกาสเยอะสุด แต่ผมยกให้ BG นะครับที่มีโอกาสเยอะมาก BG เสริมมาหมดแล้วครับเกมรับดีกองกลางดี เหลือแค่ข้างหน้าที่ตอนนี้มีตัวเก๋าอย่างนอชารุนสุรชาติ แล้วก็มีบาลอสทาเดลี่ที่ยังโชว์ผลงานได้ไม่ค่อยดีในช่วงเปิดฤดูกาลมา เพราะฉะนั้นได้ดิโอโก้ไป ผมคิดว่าจบทุกอย่าง และผมคิดว่าทำไมถึงเลข 2 รู้ไหม ค่าเหนื่อยดิโอโก้อย่างที่ทราบว่า 4 ล้าน และต้องมีค่าเซ็นอะไรต่างๆใช่ไหมทีมที่จะกล้าทุ่มเนี่ยมันต้องมองแล้วว่าเขาทุ่มไปเพื่อเล่นฟุตบอล ACL คือถ้าเกิดจบเลกแรกเนี่ยทีมที่ได้ไป ACL 4 ทีมอ่ะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตาม ผมคิดว่าทุกทีมมีสิทธิ์ที่จะไปเจรจาดึงดิโอโก้มาร่วมทีมเพื่อเตรียมทีมรอไปเล่นฟุตบอล ACL รวมถึง เพื่อแชมป์ไทยลีกในช่วงการแข่งขันเลก 2 นะครับ ซึ่งมองภาพเลยทีมใหญ่ๆตอนนี้ที่ผมคิดว่ากล้าทุ่มมาก็มี BG มีการท่าเรือมีแบงคอกเนี่ยแหละประมาณนี้คงไม่กลับมาบุรีรัมย์แล้วคงไม่ได้ไปเมืองทองประมาณนี้นะครับ และถามผมว่าดิโอโก้โอกาสกลับไทยสูงขนาดไหน ผมคิดว่าสูงมากในช่วงเลข 2 นะ ในช่วงนี้ผมคิดว่าเขาอยู่กับยะโฮให้เขาช่วยก่อน และกลับมาเมืองไทยจะมีทีมไหนกล้าทุ่มถึง 4 ล้านต่อเดือน แต่ผมคิดว่าดิโอโก้กลับมาเมืองไทยอ่ะค่าเหนื่อยจะไม่ถึง 4 ล้านแล้วเขาอายุ 33 แล้ว ผมก็คิดว่าเขารับได้นะกับการที่อ่ะอยู่ยะโฮ 4 ล้าน แต่กลับมาไทยลีกตามที่เขาอยากกลับมาเหลือสัก 2 ล้าน 2 ล้าน 5 ผมคิดว่าทีมไทยลีกไหว 2 ล้านถึง 2 ล้าน 5 เพื่อเอาดิโอโก้มาแล้วประสบความสำเร็จเลยในการที่มีลุ้นคว้าแชมป์ไทยลีกรวมถึงเตรียมทีมไป ACL เพราะฉะนั้นทีมใหญ่ๆเนี่ยลุ้นแน่นอนแล้วก็ BG เป็นเต็งหนึ่งแล้วก็มีรายงานว่าดิโอโก้ได้ไปคุย กับตูเนสว่าเดี๋ยวหน้าเลข 2 จะมาก็รอดูนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นไปได้มากๆว่าดิโอโก้จะกลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกในช่วงเลกที่ 2 แล้วกัน คือถ้ากลับมาในตลาดพิเศษรอบนี้เนี่ย ผมมองว่ามันมีมูลค่ามหาศาลไปที่มหาศาลเกินกว่าที่ทีมไทยลีกเขาจะไปทุ่มมา เขาบอกว่าถ้าเกิดกลับมาตอนนี้แล้วซื้อจากยะโฮตอนนี้เลยเนี่ย มีราคาหลายล้านนะครับ เพราะยะโฮทุ่มซื้อจากบุรีรัมย์ไป 50 ล้าน เพราะฉะนั้นเขาขายต่างๆรวมถึงค่าเซ็นเนี่ยดิโอโก้คนเดียวอาจจะถึง100 ล้านก็ได้ ถ้าซื้อในตลาดรอบนี้ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันยังยากอยู่ในตลาดรอบนี้ครับ ไปดูโปรไฟล์กันหน่อยทำไมทีมไทยลีกอยากได้ดิโอโก้กันจริง คว้าทุกแชมป์ในไทยลีกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ และรู้ไหมครับดิโอโก้เนี่ยลงเล่นไป 159 นัดทำไป 132 ประตู 45 แอสซิสต์และ 9 แฮตทริก เอาประตูกับแอสซิสต์รวมกันนี่ เขาทำได้มากกว่านัดที่ลงเล่น เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเขากับการผลิตประตูให้บุรีรัมย์สูงมากๆ และเห็นได้ชัดว่านอกจากเขามาแล้วยกระดับทีมเนี่ย นักเตะดาวรุ่งหรือนักเตะไทยในทีมนั้นเนี่ยสามารถเรียนรู้จากดิโอโก้แล้วไปต่อยอดเป็นนักเตะที่ดีได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความเป็นไปได้สูงที่ดิโอโก้จะกลับมาไทยลีกในช่วงเลกที่2นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแฟนๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ก็ข้อมูลประมาณนี้ถ้าเกิดผิดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับเรื่องของดิโอโก้ผมคิดว่ากลับมาไทยลีกสูงแต่ในช่วงเลกที่2คือปลายปีนะครับ ขณะที่มาคุยกันเรื่องของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยอันนี้เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของจริงนะครับได้วิกเตอร์คาโดโซได้สารัชอยู่เย็นไปปึกแล้วกองกลางกองหลังประตูเหลือกองหน้าปรับจูนนิดหน่อยรับรองบันเทิงแน่ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องว่าแนวรับ บีจี เชื่อว่าแนวรุกทุกทีมในไทยลีกต้องกลัวทำไมเหรอครับตั้งแต่ที่ทางฝั่ง บีจี เขาเปิดตัวตูเนสไปเนี่ยโอ้โหตูเนสคือกองหลังจอมแกร่งของบุรีรัมย์คว้าแชมป์มามากมายแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่มาประสานงานกับบรรดานักเตะ บีจี ที่มีอยู่แล้วเนี่ยคือวิกเตอร์คาโดโซ อิฟานฟันดี้ตูเนสถ้า3คนนี้ยืนพร้อมกันในระบบหลังสามครับผมถามหน่อยจะเจาะแบบไหนดี ทุกคนนะถ้าเจาะลูกกลางอากาศนี่คาโดโซสูง194เซนติเมตรฟันดี้สูง189ตูเนสสูง187ยักษ์ใหญ่หมดนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ย สนุกแน่สำหรับการเจาะแนวรับของ บีจี ผมว่าคิดว่าทุกทีมต้องหากลยุทธ์วิธีมาเจาะรวมไปถึง3คนนี้ใช่ไหมทางคาโดโซเนี่ยล่าสุดเขาออกมาเผยผ่านโกไทยแลนด์บอกว่าทำไมเขาจะเล่นร่วมกับตูเนสไม่ได้และยกว่าการที่ทีมได้ตูเนสมาเนี่ยมันจะทำให้แผงหลังของ บีจี เนี่ยมันเหนียวแน่นหนึบกว่าเดิม ก่อนที่ตูเนสมาครับ คุณทราบหรือไม่ บีจี เสียเพียงแค่1ลูก1ลูกนั้นเสียให้กับเมืองทองในช่วงนัดเปิดฤดูกาลคือเสียจากจุดโทษเป็นจังหวะที่สุวรรณพัฒน์ไปทำแฮนด์บอลแค่ลูกนั้นลูกเดียวนะครับ นอกจากนั้นเล่นมาเรื่อยๆยังไม่เสียประตูเลยขนาดไม่มีตูเนสยังไม่เสียเลยและนี่ได้ตูเนสไปอีกเนี่ยโอ้โหคือมันเป็นแนวรับต่างชาติตัวใหญ่หมดอะเพราะฉะนั้นผมมองว่าแนวรับ บีจี เนี่ยจะทำให้แนวรุกคู่แข่งในไทยลีกต้องกลัว นอกจากเกมรับที่ผมว่าคิดว่าแน่นแน่จังหวะลูกเตะมุมลูก set piece ลูกนิ่งต่างๆก็ต้องจับตาดูผมว่า3คนนี้มีของดีแน่นอนครับพร้อมหม่งพร้อมโถมเข้าไปแน่นะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอล บีจี คุณจะได้เห็น แนวรับที่ผมคิดว่าสุดปังที่สุดตั้งแต่ที่ บีจี เล่นไทยลีกมาแล้วกันรอดูเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์และอย่าลืมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมต้องพันวัดกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ